สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมเทวรุตจากเพจ Excelforyou นะครับ อ่าก็เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาคุยในเรื่องของการเริ่มต้นในการเขียนสูตรนะครับ เอ่อซึ่งจะน่าจะเหมาะสำหรับ คน ใหม่ๆเลยนะครับสำหรับที่จะเริ่มหัดใช้สูตรหัดเขียนสูตรกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อ่าสูตรใน Excel นะครับ ก็จะเริ่มต้นด้วยเครื่องหมายเท่ากับอย่างนี้นะครับ อย่างนี้เนี่ยก็น่าจะมีอยู่ คิดว่าน่าจะมีอยู่สองลักษณะนะครับ ก็คือสูตรที่ เอ่อไม่มีชื่อสูตรนะครับ กับอีกอย่างหนึ่งก็คือสูตรที่มีชื่อสูตร ทีนี้วันนี้นะครับ เดี๋ยวจะขอ คุยในเรื่องของสูตรที่ไม่มีชื่อสูตรก่อนนะครับ ทีนี้ เมื่อเราขึ้นต้นด้วยเครื่องหมายเท่ากับแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ ค่าคงที่นะครับ ในการที่จะคีย์ลงไปลงไปในสูตรได้โดยตรงนะครับ หรือ อีกอย่างหนึ่งก็คือการอ้างอิงไปยังเซลล์นะครับ ที่มี ค่าอยู่ในเซลล์ลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับ นี่ครับผมจะคีย์เครื่องหมายเท่ากับอย่างนี้นะครับ แล้วก็ กำหนดลงไปนะครับ เป็นห้าบวกสามแบบนี้นะครับ ลักษณะนี้ครับก็คือเลขห้าเลขสามเนี่ยก็คือค่าคงที่ที่ คีย์ลงไปในสูตรโดยตรงนะครับผม นะครับทีนี้การอ้างอิงไปยังเซลล์ก็คือเท่ากับแบบนี้นะครับ พอเท่ากับเนี่ยเราอาจจะใช้เมาส์นะครับจิ้มไปยังเซลล์ที่เราต้องการอย่างนี้ครับผม แล้วก็เครื่องหมายบวกอย่างนี้ครับ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือนอกจากใช้เมาส์แล้วก็ เราก็สามารถที่จะใช้ลูกศรนะครับที่คีย์บอร์ดเลื่อนแบบนี้ก็ได้นะครับ นะแล้วก็มาได้แบบนี้นะครับก็กด enter เลย นะครับผม โอเคครับก็ได้คำตอบครับสองตัวอย่างสอง สองเซลล์เนี้ยก็คือห้าบวกสามเหมือนกัน อันนี้เป็นค่าคงที่ อันนี้เป็นการอ้างอิงไปที่ เซลล์ที่มีเลขห้ากับเลขสามอยู่แบบนี้นะครับผม ต่อไปนะครับ ผมจะลอง ใช้เครื่องหมายมากกว่าแบบนี้ ห้ามากกว่าสามแบบนี้นะครับคำตอบก็คือใช่ถูกต้อง หรือ true อย่างนี้ครับผม อันนี้ก็จะมีอยู่สอง สองคำตอบนะคือไม่ไม่ใช่เอ่อ ไม่ถูกก็ผิด อะไรประมาณอย่างนี้ครับผม อย่างเช่นถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยนตัวเลขนะเขาก็จะบอกว่าห้ามากกว่าเก้าใช่ไหมอ่าไม่ใช่นะครับ เป็น false เป็นอย่างนี้นะครับผม โอเค ทีนี้เราสามารถที่จะเปรียบเทียบค่าที่อยู่ในเซลล์กับ ค่าคงที่แบบนี้ก็ได้นี่นะครับ นะครับ เอช หก มีเลขห้าอยู่ เอช หก เท่ากับห้าใช่ไหมอันนี้ก็บอกว่าใช่ นะครับ ถ้าเกิดผมเปลี่ยนนะครับ ค่าค่าค่าใน เอช หก เป็นแบบนี้ บอกว่า เอช หก เท่ากับห้าใช่ไหม อันนี้บอกว่าไม่ใช่นะครับ ลักษณะอย่างนี้ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ผมเขียนสูตรแบบนี้นะครับก็คือ ค่าใน เอช เจ็ด เท่ากับตัว A ใช่ไหมอันนี้ก็บอกโอเคใช่ ครับทีนี้ จะให้สังเกตเห็นว่า สูตรที่ผมเขียนไปนะครับก็คือ ค่าคงที่ที่เป็นตัวเลขนะครับก็คือเลขห้าที่เราคีย์ลงไปในสูตรโดยตรงเนี่ย กับ ตัว A แบบนี้นะครับเขียนลงไปในสูตรโดยตรงเหมือนกัน แต่ว่าเลขเนี่ยครับเราสามารถที่จะคีย์ตัวเลขลงไปได้เลย ตัวอักษร ตัวอักษรนะครับจำเป็นจะต้องอยู่ในอยู่ภายในเครื่องหมายฟันหนูเนี่ยครับอันนี้ผมขออนุญาตนะครับเรียกเรียกเครื่องหมายฟันหนูนะครับใช้ภาษาง่ายๆครับผมคุยกันนะฮะ ขออนุญาตเป็นเครื่องหมายฟันหนูนะครับผม จำเป็นต้องอยู่ในเครื่องหมายฟันหนูไม่ว่าจะเป็นคำสั้นคำยาวยังไงเป็นข้อความยาวๆยังไงครับ ถ้าเป็นอักษรหรือเรียกว่า text นะครับจะต้องเครื่องอยู่ในเครื่องหมายฟันหนู สมมติว่าผม เอาฟันหนูออกแบบนี้ อันนี้นะครับ Excel จะ Excel จะไม่เข้าใจนะครับว่าเอ๊ะตัวตัวนี้ตัวเนี้ย เอ่อเป็นตัวเลขอะไรเหรอ A A นี่คืออะไรเขาเขาไม่เข้าใจ เขาเข้าใจว่ามันน่ามันน่าจะเป็นตัวเลขนะครับแต่มันไม่ใช่ฮะ อันนี้เขาเขาก็เลยเขาก็เลยเอ่อ ไม่รู้ว่าคืออะไรครับ name นะครับผมเพราะนั้นเราก็ต้องใส่เครื่องหมายฟันหนูแบบนี้ครับเพื่อระบุไปว่านี้คืออักษร นะครับผม นี่ครับ เมื่อเราเขียนสูตรนี้ครับอีกนิดนึงนะครับเมื่อเราเขียนสูตรแบบนี้นะครับ เราเอาเมาส์ครับไปจิ้มที่ตรงนี้ครับแล้ว formula bar นี้ครับก็จะเข้าสู่ในโหมดของการแก้ไขแบบนี้ได้นะครับผมเรากด Escape ก่อน หรือ หรือเรากด เอฟ สอง แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็จะอยู่เข้าไปสู่โหมดแก้ไขลักษณะแบบนี้เหมือนกัน โอเคครับผม โอเคครับวันนี้ก็ขออธิบายสูตร ในการเริ่มต้นเขียนสูตร คร่าวๆแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปถัดๆไปก็จะพูดถึงเนื้อหาต่างๆเข้ามาเรื่อยๆนะครับผม เอ่อวันนี้นะครับถ้าเพื่อนๆนะครับถูกใจหรือว่าเห็นคลิปมีประโยชน์นะครับก็ขอกำลังใจนิดนึงก็คือช่วย กดติดตามหรือว่าหรือว่า กดถูกใจก็ยิ่งดีนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมก็วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปถัดๆไปครับผมสวัสดีครับ